ปาดใหญ่กว่ากำปั้นเด้อมึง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 อุ้ยใหญ่อีหลี
ข้างทางพร้อม
เมียนเมียนเมียน
ดอกบานทุกคนดูดิ
ปาดใหญ่กว่ากระต่ายอีก
ใหญ่ใหญ่นี่ดูตะกร้าดูเห็ด
อุ้ย
อุ้ย
เก็บยากเนาะเห็นอันฝนตกใส่นี่ จักสิเก็บเพิ่นจั่งใด หนูสามสี่
ไข่สามใบ
อืมงามเนาะ
งามจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีเช้าวันพุธที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดสิ้นเดือนเนาะสะเอ
จ้า
วันนี้ก็ พามาเลาะมาลุยที่ป่าบ้านคนาตำบลตะตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อีกเช่นเคยกับบรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้าเนาะ
จ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แมนสีมาเห็นยังแน่ก็ไปรอลุ้นรอชมกับสาวเอดีกว่าปะ
ไปจ้า
มาแล้วจ้ะ หมูแรกแหกหมานของเฮาสาวเอ
แม่นจ้า
ฝนก็หยุดแล้วเนาะ
จ้าถอดแล้ว
ถอดชุดกันฝนกันละ
โอ้ยดอกนี้แหม
มันบ่สะดวก
แม่น
เป็นงูขาว วันนี้ก็ยังคงปักหลักอยู่โซนล่างกันอีกเช่นเคยเนาะสาวเอ๊ะ
จ้า จ้า อื้อฮือ
นี่ดอกงามๆ
อือ
กันถูกฝนแน่ละ
เพิ่นสิฝนฝนหำเพิ่นเนาะ ตกตั้งแต่ตีใดล่ะหึ
ตี
ตีห้าเนาะ
ตีห้าใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้าแป๊บหนึ่ง
ห่วงพี่ห่วงน้องที่ว่ารีบมาเดี๋ยวเปียกฝนก็เลยต้องรีบบอกทาง
ตัดก่อน
เพจว่าฝนตกนะทุกคนจะได้เตรียมตัวหาชุดกันฝน เผื่อมาด้วย
จ้า
ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วย เห็ดไข่ดอกนึงจ้ะ
จ้ะ เช้าที่สดใสกับวันฝน ตกปรอยๆ
ปั๊ม แมน
สองดอกจ้ะ ลงละดอกสองดอกตึมกันไปเนาะมื้อนี้
จ้ะ เอาละแดดเริ่มส่องมาแล้วสาวเอ
จ้า ฝนตกแดดออกจ้า
ฝนถูกแดดออก ก็ยังคงเลาะคงลุยเหมือนเดิมค่ะถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่มันตกไม่แรงเท่าไหร่ก็พอที่จะเข้าป่าได้เราก็จะพากันเข้า
จ้า หาเห็ดให้พี่น้องเมืองเนาะ
แม่นจ้ะ เมื่อเช้าก็เจอพี่ๆ เอฟ ซี เพิ่นขอมาเลาะน้ำก็จักตอนนี้หายไปใส่แล้ว
เนาะ เนาะไป
เลาะเพลินไปหน่อย
จ้า
เห็ดพึ่งชาติดอกนึง
จ้า ตาบน้อยอ้าวนี่ดอกหนึ่งดอกน้อยเพิ่น
สองดอก
อุ้ยเอามีดไป แต่เพิ่นก็ไม่ลึกหรอกนะแต่ลื่นเนาะ
มันลื่นโดนฝน
จ้ะ ลื่นฝน
มื้อนี้เห็ดจะบ่ค่อยงามเด้อจ้ะ เห็ดงามอยู่แต่มันเลอะเออันนี้นะ
ขี้ดินฝนตกใส่เพิ่น
เลอะขี้ดิน
ดอกน้อย
มองเมื่อวานแม่นบ่ซะเอ
แม่นจ้ะ แสดงว่าเห็ดปวกตาบเพิ่นสิออกในบัดทีนี้
เมื่อวานได้ตรงนี้ดอกหนึ่งเนาะ
จ้าดอกใหญ่ อันนี้ดอกน้อยเพิ่นมัน
แม่นบ่
แม่นเอาไว้ถ้าเอามื้ออื่น
จ้ะ
อือ อือ
เจอไข่ ไข่หนึ่งฟองมาลุ้นกันว่าจะเป็นเหลืองหรือขาว เธอเอว่าหยังเกาะ ขาว
ขาว
ฮะ
อืมอืมบานสวย
บานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ อืม
บานงามอยู่บ่สาวเอ
งามอยู่จ้ะแข็งอยู่
มื้อนี้พอแต่ดอกบานๆเนาะ
จ้า
มาจ้ะเจอละงกเหลืองหมู่นึงจ้า สาวเอมาละ ไข่ทั้งไข่ทั้งตูมเนาะ
จ้า
ไปสาวเอ
อืมเอาไว้นี่ก่อน
มีอีกหมู่นึง อืม
ตะมุตะมิ อีกแล้ว
ใส่ตุ๊กตาล้มลุก
ใส่กำลังฮิตกัน ใส่กำลังฮิตกันใส่หยังก็ที่เขาฮิตเป็นบานนะ มินิมอล
ใส่มินิมอล
เก็บยากเนาะเห็ดอันฝนตกใส่นี่ จักสิเก็บเพิ่นจั่งใด อืม อืม
ถ้าได้แต่จังสี่เนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็พอดีอยู่เด้จังสี่นะ
แม่น
นี่ดอกสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดของวันนี้นะ อ่ะขยับมาไซส์ใหญ่หน่อยทีนี้
จ้า ขาว
ละงกดงปั๊บสีจังสี่
จ้าละโงกดงละโงกขาว
แต่ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
จ้า โอ้
สาวเอตั้งดีๆเร็วๆ
โอ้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  ปาดใหญ่กว่ากำปั้นเด้อมึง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 อุ้ยใหญ่อีหลี
ข้างทางพร้อม
เมียนเมียนเมียน ปาด อุ้ยอุ้ยวางกระตาก่อนฉัน อุ้ยมึงดอกบานเพิ่นเมียเต็มกระตาอะเนี่ย
นี่ดอกบานทุกคนดูดิ
ปาดใหญ่กว่ากระตาอีก
ใหญ่ใหญ่
ยา
นี่ดูตะกร้าดูเห็ด
อุ้ย
อุ้ย จัดสาวเอ
อุ้ย ปาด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 
เฝ้าเลยเฝ้าเลย
อุ้ย พ่อเมียพี่น้อง
ขอบคุณปู่ย่าตายาย
อู้ขอบคุณผู้ใหญ่ตายายอีหลีนี่นี่ อู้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 
อุ้ย
อุ้ย โอ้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 บ่แม่นสองดอกสิอันขีดหนึ่งพุ่นตินี่
เหยียบโล เนาะไม่เหยียบโลหรอกเนาะ
เดี๋ยวว่าฮอดรั้วเถอะบ่บ่ฮอดดอกคันสามดอกนี่รั้วอยู่
อุ้ยดูดอกนี่ดิอุ้ยดูขาเพิ่นโอ้โห
ปาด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  อุ้ย อุ้ย อู้ปาด ปาดสาวเอียดตื่นเต้นอีหลีนี่นี่
ข้างทางพร้อมเนาะสาวเอ
แม่นจ้ะจอดรถปึ๊บ
มองมาเอาอีหยังนะ
อิหยังผู้รู้อยู่พะนะ
อุ้ยเทียบกันดิ
เดี๋ยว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 ใจ
ปาโท
ใจเย็นเย็นจ้ะ อุ้ย อุ้ย ใจเย็นใจเย็น เก็บว่าบ่จอดตัวนี้ อู้ โอ้ย
อือหือ
มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
นี่
โอ้โหจ้ะอีแม่เอ้
อุ้ยดอกบานเพิ่นสาวเอสิใส่กระตาได้บ่นี่
ย แม่นเมื่อวานนี่เราคือบ่เห็น
อือหือ
อู้เต็มกระตาจ้ะ เมื่อวานนี่นี่สิตูมๆเด้เนาะ
นี่ยกมาขอเบิ่งเนี่ย ชัดๆชมความงามชัดๆ
ใหญ่อีหลีจ้ะ อู้ บานหนึ่ง ขออนุญาตถอดถุงมือเด้อจ้ะถุงมือเปียก
มันชื่นบ่
แม่นจ้ะใส่บ่ดี บานแข็งอยู่ โอ้สามสี่
ไข่สามใบ สามหรือสี่ใบสาวเอ ตะกี้
ละโงกขาว อืม สามใบจ้ะใบที่เสียเพิ่นไว้
เอา
มื้ออื่นเราถ้ามาเก็บ
จ้ะ
อืมงามเนาะ
งามจ้ะ ไปไข่ฝั่งนู้นอีกสองฟองค่ะเอ๊ะ
จ้า
ดีนะน้องไม่เหยียบมันนะแค่สะกิดเฉยๆ
จ้า เห็ดละโงกขาว
ทางพี่สาวเอ๊ะ
พอมีไข่ให้เก็บ เฮ้ย เอาเคลียร์ไป
เอา โอ้
เอาเคลียร์ใบไม้ว่าสิเคลียร์อันนี้กบนี่ ว่าอั่นเคลียร์ดินกบเพิ่น นี่ เอา นี่
ไว้ก้อนนั้นน่ะ
อันนั้นเอาไว้ก่อน เราอย่าไปถ่วงเพิ่นเราบ่เห็น
กระด้ง
จ้า
เห็ดผึ้งหอม
แม่น นี่อยู่ใต้ขอนไม้ก็เจอเนาะ ตาเจ้าแหม โอ้โฮ
ที่ใหญ่อยู่เด้ อ
นี่จ้ะ
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนโซนค่ะ เห็ดผึ้งขาลายหนึ่งดอก
เอา
เอา
อือ พอเพิ่นหักจ้อย
มาจากตัวเอ
มาจ้า
ได้เวลาสรุปผลงานของเราในวันนี้กันแล้ว
จ้าได้เห็ดระโงกโลหนึ่งจ้ะ เอ้ยบ่ถึงโลดอก
เมื่อเช้าจะ
มื้อเช้านี้ แล้วก็เห็ดระโงกบาน แล้วก็เห็ดผึ้งขาลาย
จ้ะ
มีได้แค่นี้ล่ะจ้ะ มื้อนี้
มันเงียบเนาะ ยิ่งขึ้นมาโซนบนก็รู้สึกว่าเห็ดมันเงียบๆโอเคจ้าสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
จ้า บ่มีเห็ดแล้วเห็ดหายจ้า สวัสดีค่ะ